รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลามาอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า MCOT HD กันอีกครั้งนะครับพบกันในวันแรกของสัปดาห์นะครับตั้งแต่จันทร์ไปแล้วก็อังคารพุธสามวันนี้เราก็จะมาพบกับท่านผู้ชมด้วยเนื้อหาสาระที่แตกต่างกันไปแต่ก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของ การบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มาเบียดเบียนมารบกวนการใช้ชีวิตของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของโรงพยาบาลอู่ทองซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์สำคัญอย่างที่เห็นนี้ครับ นี่คือเจลว่านพระฉิมซึ่งก็มีสรรพคุณในเรื่องของการใช้ทาเพื่อรักษาแผลนานาชนิดแผลสดอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ใช้เจลว่านพระฉิม รักษาไปควบคู่ไปกับการใช้ ยาแผนปัจจุบันก็ได้ครับ เจลว่านพระฉิมเนี่ยนะครับมีบรรจุภัณฑ์ก็เป็นเหมือนกับหลอดขี้ผึ้งนี่ครับ แต่ว่าเป็นเจล แล้วก็สรรพคุณก็คือเขียนว่ารักษาแผลกดทับ แผลสดด้วย นี่ก็คือสิ่งที่จะมาอธิบายว่ามีที่มาที่ไปยังไงโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอู่ทองนะครับเจ้าของโรงงานที่ผลิตเจลว่านพระฉิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมงานอุ่นใจใกล้หมอมาอย่างน่าสนใจทีเดียวไปติดตามกันได้ในอุ่นใจใกล้หมอครับ
เริ่มแรกเลยเป็นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณรัตนเวทีวาทีเนี่ยท่านเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรท่านเป็นพระและท่านก็ชอบเรื่องสมุนไพรแล้วก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรท่านเนี่ยบอกชาวบ้านว่าว่านพระฉิมเนี่ยมันสามารถห้ามเลือดได้ และย่านนั้นเป็นไร่อ้อยชาวบ้านก็จะตัดอ้อยพอมีดบาดเนี่ยเลือดก็จะออกเป็นเยอะนะเขาให้เอาเนี้ยใบใช้ใบหรือใช้ผลก็ได้ถ้าใบก็ล้างน้ำกะทิแล้วก็แปะแผลไป เขาก็มาพัฒนาเอาหัวเนี่ย ปอกแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยตากแห้งแล้วก็ทำเป็นผงโรยแผล แล้วเขาได้รางวัลนวัตกรรมของรพตได้รางวัลดีเด่นเรื่องนวัตกรรม เมื่อปีห้าเจ็ด ทีเนี้ยจากการที่เราไปเยี่ยมบ้านเจอแผลกดทับใหญ่ๆต่างๆเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันน่าจะใช้ได้พอเราใช้ตัวนี้เนี่ยได้ผลเราก็มาใช้ในคนไข้ในโรงพยาบาลในตึกตึกผู้ป่วยในศัลยกรรมกับกับอายุรกรรมที่มีแผลกดทับ ปรากฏว่าได้ได้ผลดีแล้วพยาบาลก็บอกต่อกันแล้วเขาก็ใช้อยากได้พอหลังๆเราก็ใช้ในแผลสดในอะไรต่างๆที่ห้องฉุกเฉินอะไรต่างๆแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมา
คือตัวตัวว่านพระฉิมเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นพืชสมุนไพรทั่วไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยสารสำคัญที่เรารู้อยู่ตอนนี้มันจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ถามว่าตัวฟลาโวนอยด์เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเฉพาะเจาะจงกับว่านพระฉิมเท่านั้นมันมันเป็นสารกลุ่มใหญ่ๆที่อยู่ในพืชทั่วๆไปเพียงแต่แค่ว่าตัวว่านพระฉิมตัวนี้เนี่ยมันมีกลุ่มฟลาโวนอยด์อยู่มากที่สุด ซึ่งทำให้เราสันนิษฐานว่ากลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยค่ะน่าจะเป็นตัวสำคัญที่ช่วยในการที่จะออกฤทธิ์ ทำให้มีสรรพคุณอันนี้ขึ้นมา สารสำคัญหลักก็คือเป็นสารสกัด ของว่านพระฉิมอย่างเดียวเลยค่ะในเฟสของแอลกอฮอล์กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น base เจลค่ะแล้วก็เอามาผสมกันให้ได้เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับใช้ใช้กับผู้ป่วย ตัวเจลเนี่ยมันจะช่วยในการสมานแผลรักษาแผลได้ทั้งแผลสดแผลเรื้อรังแผลทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้านด้วยซ้ำสำหรับรักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ที่เกิดขึ้นได้เองในชีวิตประจำวันทั่วไป
เจลว่านพระฉิมเนี่ย ได้รับรางวัล นวัตกรรมบริการที่เป็นเลิศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ หากสนใจนะครับ เป็นยาสามัญประจำบ้านก็ได้อย่างที่คุณเภสัชกรหญิงได้อธิบายไว้แล้ว เพราะนั้นติดต่อครับ โรงพยาบาลอู่ทองสุพรรณบุรี แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าโควิด สิบเก้า จะอาละวาดเบาบางหรือหนาแน่น เราก็ต้องรักษาหนึ่งก็คือระยะห่างนะครับสองก็คือล้างมือบ่อยๆ หรือว่าพกสเปรย์ไว้พ่นฉีดอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคให้เวลาไปจับไปทำอะไรต่ออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือหน้ากากกัน เชื้อโรคครับ แล้วก็กันฝุ่นได้ด้วย ตอนนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ค่อนข้างที่จะฟื้นคืนชีพมาบ่อยครั้งอีกแล้ว เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งกลับมาต่อในเบรกที่สองนะครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจคัดมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือน มกราคมที่มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิทธา พงษ์พิบูลมาเป็นดาราหน้าปกนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราคัดมาเนี่ยอยู่ในหน้า ยี่สิบหก ของนิตยสารฉบับเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของผมร่วง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ ผมร่วงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะแสดงถึงว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าของศีรษะครับ เดี๋ยวไปติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองได้เลยครับ ในภาวะปกติทุกวันจะมีเส้นผมประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หลุดร่วงไป และก็ในบางครั้งก็อาจมีผมร่วงมากผิดปกติ ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุต่างๆกัน โดยที่อาจจะมีผมร่วงจากกรรมพันธุ์มักเกิดขึ้นหลังอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นผมบริเวณกลางศีรษะและหน้าผากมีการหลุดร่วงเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ นอกจากนี้ ยังมีภาวะผมร่วงที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆได้อีก เช่นผมร่วงจากเชื้อราที่ศีรษะ ซึ่งพบได้บ่อยในเด็ก ทำให้มีผมร่วงเป็นหย่อมๆ ร่วมกับการเป็นผื่นแดงคัน และเป็นขุยที่ศีรษะ ผมร่วงจากการทำผม ไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผม ดัดผมเป่าผม ม้วนผม ซึ่งอาจทำให้เส้นผมหลุดร่วงหรือเปราะหักได้ ขณะที่ภาวะผมร่วงชนิดฉับพลัน หรือที่เรียกว่าผมร่วงระยะทีโลเจน จะเกิดจากการมีภาวะบางอย่างที่ทำให้เส้นผมที่กำลังเจริญ หยุดการเจริญและเสื่อมสภาพลงทันที ทำให้มีเส้นผมหลุดร่วงเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ โดยจะสังเกตเห็นได้ว่าผมบางลงมาก โดยเฉพาะบริเวณขมับด้านข้าง และอาจพบว่ามีขนบริเวณอื่นร่วงด้วยก็ได้ สาเหตุที่กระตุ้นให้เส้นผมเข้าสู่ระยะที่เสื่อมเร็วกว่าปกติ อาจเกิดจากโรคหรือภาวะการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย เช่นไข้สูง ช็อก อุบัติเหตุรุนแรง หรือหลังผ่าตัด การเสียเลือดหลังคลอดบุตร ขาดสารอาหาร อดอาหารอย่างฉับพลัน เครียด หรือโรคเรื้อรังก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีการเกิดความผิดปกติของต่อมไร้ท่อ โรคไทรอยด์ โรคซิฟิลิส โรคตับ โรคไต และอาจเกิดจากการใช้ยาบางชนิด เช่น ยารักษามะเร็ง ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด ยารักษาคอพอก ยาคุมกำเนิด และยาใช้ป้องกันโรคเกาต์ ในแง่ของการรักษาภาวะผมร่วงชนิดฉับพลัน คุณหมอที่รักษาก็อาจจะพิจารณาให้ยาทาชนิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นให้เส้นผมงอกกลับมาเร็วขึ้น รวมกับการให้วิตามิน นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะมีส่วนช่วยให้เส้นผมคืนสภาพกลับมาแข็งแรงได้เร็วขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ติดตามเป็นสมาชิกนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ วันนี้เวลาหมดแล้ว อย่าลืมครับ รักษาระยะห่างแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับโดยใช้สเปรย์ฉีดก็ได้นะครับ ให้มีการฆ่าเชื้อโรคไป ในแต่ละครั้งแต่ละวันไปหยิบจับหรือหยิบฉวยอะไรขึ้นมาไปเดินทางนู่นนั่นนี่ก็อย่าลืมครับ ต้องมี หน้ากากอนามัยสำหรับที่จะป้องกันเชื้อโรค หรือป้องกันจากข้างนอกเข้ามาข้างในและข้างในออกไปข้างนอกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากรายการอุ่นใจใกล้หมอ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ